ครับต้องกำลังบรรจุไม้เข้าเตานะครับ เป็นเตาทดลองที่จะไปเอาปลายด้านนี้ไปจุดเข้ากับ ท่อท่อกันลงของโรงกลั่นนะครับ ท่อกลั่นเหล้านะครับ เพื่อจะให้ความร้อนกับการกลั่นเหล้านะครับ เป็นเตาขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรครับ ยังไม่รู้ว่าจะได้ฐานเท่าไหร่นะครับ แต่เราทำขนาดนี้ลงมาเพื่อจะปลายด้านนี้เพื่อจะให้ความสูงเท่ากับตัวกลั่นเหล้านะครับ เลยต้องทำเตาขนาดนี้ครับ ข้างล่างเป็น ข้างล่างเป็นล้อนะครับ เป็นล้อ ล้อเหล็กนะครับ สามารถเข็นได้นะครับ ครับ เดี๋ยวจะลองจุดดูนะครับอันนี้ครับ ครับ เพิ่งจุดได้ครึ่งชั่วโมงนะครับ เพิ่งจุดได้ครึ่งชั่วโมง มาดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิทางซ้ายนี่คือที่ปล่องไฟนะครับ ทางขวานี่ก็คืออุณหภูมิในเตานะครับ ครับ เพิ่งจุดได้ครึ่งชั่วโมงครับ อุณหภูมิในเตาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แต่อุณหภูมิที่ปล่องก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าติดแก๊สเนี่ยจะร้อนจะร้อนมากครับ ครับเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่ก็เติมเติมไฟฟืนเข้าไปนะครับ ถ้าอุโมงค์ร้อนก็จะไม่มีควันนะครับ มันจะเป็นมีแต่ความร้อนนะครับ ถ้าอุโมงค์ ถ้าถ้าอุโมงค์ข้างในมีไฟเป็นฐานแล้วนะครับ มีแต่ความร้อนขึ้นไปนะครับ มาดูอุณหภูมินะครับ ด้านซ้ายนี่คืออุณหภูมิที่ปล่องไฟนะครับ ด้านขวานี่คืออุณหภูมิในเตานะครับผม อยู่ในช่วงอบนะฮะ อุณหภูมิจะที่ปล่อง ก็จะประมาณสี่ร้อยกว่าๆนะครับ ครับ จุดมาสองชั่วโมงแล้วนะครับ เริ่มมีแก๊สมาช่วยครับ อุณหภูมิ อยู่ที่ปล่อง สี่ร้อยสี่สิบห้า อุณหภูมิในเตา สองร้อยยี่สิบห้า มีแก๊สเริ่มมาช่วยนะครับ เป็นไม้ไม้หมาดครับ เป็นไม้หมาดนะครับ ไม้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆครับ ครับ อัปเดตชั่วโมงที่สี่นะครับ ณ ตอนนี้ก็คือ มีแก๊สมาช่วยมากขึ้นครับ ปล่องไฟนี่จะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าจะมีความร้อนขึ้นมาอยู่นะครับ เพราะมีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ภายในท่อนะครับ ก็จะส่งไฟออกมา ยังไม่มากครับ ปกติก็อุณหภูมิประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย ขึ้น สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ แต่ในเตาก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็คือ เอ่อ มีการมีมีมีแก๊สมาช่วยนิดๆนะครับ ยังไม่ได้ไม่ไม่มีแก๊สสมบูรณ์ ก็คือมีแก๊สมาช่วยเฉยๆครับ ครับ แต่เปลวแก๊สนะฮะ อันนี้ปิดพัดลมนะฮะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้เปิดพัดลม ก็คือปล่อยให้เตาทำงานแบบธรรมชาติครับ อัปเดตชั่วโมงที่ห้านะครับ ตอนนี้ น่าจะไม่ได้เติมไฟแล้วนะครับ เพราะว่าเตาเริ่มเริ่มติดแก๊สแล้วครับ เตาเริ่มติดแก๊สเราจะไม่ได้เติมเชื้อเพลิงแล้วนะครับ ใช้เชื้อเพลิงไปประมาณห้าสิบกิโลกรัมนะครับ ครับ แต่ มีการเผาไหม้ในในอุโมงค์ที่สมบูรณ์นะครับ จะไม่เหลือแก๊สแต่ยังไม่มีแก๊สออกมานะครับ เพราะว่าแก๊สที่ออกมาจากเนื้อไม้ยังยังมีน้อยครับ มีแก๊สอยู่ประมาณอ่าเริ่มมีแก๊สครับ แต่ยังไม่พอเพียงที่จะขึ้นปล่องนะครับ เขาจะมีการเผาไหม้อยู่ในในในห้องเผาไหม้นะฮะที่ ครับ อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ที่ที่ปล่องนะครับ แต่อุณหภูมิในเตาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม อุณหภูมิในเตาแต่ที่สามร้อยสามสิบห้านะครับ ครับ ครับ อันนี้ชั่วโมงที่เจ็ดแล้วนะครับ จะติดแก๊สประมาณสอง อ่า สองชั่วโมงกว่าครับ นี่เราไม่ได้เติมไฟเลยนะครับ ไม่ได้เติมไฟมาสองชั่วโมงแล้วนะครับ แก๊สขึ้นแรงแล้วครับ เริ่มเป็น เป็นเปลวขึ้นมาครับ แรงมาก อุณหภูมิข้างซ้ายนี่ก็คือของปล่องไฟนะครับห้าร้อยกว่าแล้วครับ อุณหภูมิในเตาสามร้อยสี่สิบหกนะครับ อุณหภูมิในเตาจะติดแก๊สไปเรื่อยๆยันห้าร้อยนะครับ น่าจะอีก อย่างต่ำก็ห้า ห้าถึงหกชั่วโมงครับที่จะติดแก๊สนะครับ ครับ เปิดเตานะครับ นี่เตาทดลอง ของลูกค้านะครับ ที่จะไปลอง ใส่กับหอกลั่นนะครับ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะพัฒนาระบบปล่องไฟอีกใหม่ครับ ยังไงก็ว่า
พยายามไม่ให้เลย
สวยงามมากเลยนะครับ
ทานทาน เจ้าก็จะได้ทานนี่แล้วบัด ได้ทั้งแก๊สได้ทั้งถ่าน